รายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์
Pedazo de mío, pedazo de cielo que Dios me dio. Te miro y te miro y al fin bendigo, bendigo la suerte.
สวัสดีค่ะ ทุกวันอังคารเวลาบ่ายสองโมงตรงแบบนี้อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันในรายการผู้หญิง ดอทคอม at ไฟว์ ทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ วันนี้นะคะช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องอยากจะพาคุณผู้ชมมาจุดประกายกับไอเดียอาชีพแปลกๆที่น่าสนใจเผื่อจะเป็นอาชีพใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้สร้างรายได้กันจะเป็นยังไงไปชมในผู้หญิงเล่าเรื่องค่ะ ที่ต้องจั่วหัวแบบนี้นะคะ เพราะต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ประเทศจีนกำลังขยายตัวขึ้นรวดเร็วมากจริงๆ ประชากรก็เพิ่มขึ้น ธุรกิจต่างๆก็เพิ่มขึ้นมากมายนะคะ จนกระทั่งทำให้เกิดอาชีพแปลกๆในเมืองจีนขึ้นเสมอๆค่ะ แปลกชนิดที่ว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยเขามีในโลกกันด้วยเหรอนะคะ อาชีพเหล่านี้จะเป็นยังไงคุณผู้ชมลองไปฟังกันเลยค่ะ
ห้าอาชีพแปลกที่คุณไม่คิดว่าจะมีอยู่ในโลก เริ่มต้นกันที่อาชีพแรกกันเลยค่ะ ธุรกิจการขับรถแทนในชั่วโมงเร่งด่วน โอ้โห คุณผู้ชมคะ ในชั่วโมงเร่งด่วน รถก็ดันมาติดขยับไปไหนไม่ได้เลย บางคนมีนัดสำคัญต้องพลาดไปอย่างน่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรค่ะ อาชีพนี้ตอบโจทย์ได้ตรงประเด็นเลยค่ะ เพียงแค่คุณโทรศัพท์ พนักงานสองคนจะขับมอเตอร์ไซค์มาหาถึงที่ โดยคนแรกจะขับรถของเราไปให้ถึงจุดหมาย ส่วนอีกคนจะพาเราขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อไปให้ทันนัดนั่นเองค่ะ ไอเดียเก๋กู๊ดแบบนี้น่าจะเอามาใช้ในกรุงเทพเหมือนกันนะคะเนี่ย มาต่อที่อาชีพที่สองนะคะ งานนี้ผู้พันแซนเดอร์ต้องหลบค่ะ เพราะว่าโอบามากำลังจะมาทอดไก่ให้คุณทานที่ร้าน โอ เอฟ ซี หรือ Obama Fried Chicken โดยใช้ประธานาธิบดีโอบามาเป็นสัญลักษณ์ส่งเสริมการขาย ดึงดูดใจลูกค้า ซึ่งร้านเปิดอยู่ที่ปักกิ่งค่ะ จะอร่อยแค่ไหนคุณผู้ชมคงต้องไปลองเอาเองแล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่รักสัตว์คงจะต้องมองข้ามงานนี้ไปค่ะ เพราะเจ้าของไอเดียได้นำสัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกลูกเต่า ลูกกิ้งก่า มาใส่ไว้ในถุงพร้อมกับของเหลวจำพวกโปรตีน เพื่อเป็นอาหารให้กับเจ้าสัตว์ตัวเล็กเหล่านี้ ซึ่งจะทำให้สัตว์สามารถมีชีวิตอยู่ไปได้อีก สามถึงสี่ เดือน แล้วนำมาทำเป็นพวงกุญแจ โดยทางร้านบอกว่าเป็นเครื่องรางนำโชคตามความเชื่อของชาวจีนซึ่งปัจจุบันอาชีพนี้กำลังโดนต่อต้านจากกลุ่มพิทักษ์สัตว์อยู่มากเลยทีเดียวค่ะ อาชีพต่อมาเป็นอาชีพที่ช่วยเชิดชูธุรกิจของคุณให้ดูอินเตอร์แบบสุดๆ นั่นก็คืออาชีพจ้างฝรั่งผิวขาวมาใส่สูทเพื่อร่วมงานต่างๆของธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวสินค้า ประชุมนัดสำคัญต่างๆ เพราะคนจีนส่วนใหญ่มักมีความเชื่อว่าฝรั่งชาวต่างชาติที่ใส่สูทแต่งตัวภูมิฐานจะช่วยให้ธุรกิจมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนั่นเองค่ะ แหมฟังแล้วเป็นอาชีพง่ายๆ ที่สบายแบบสุดๆไปเลยนะคะ อาชีพสุดท้ายขยับออกจากตัวเมืองที่วุ่นวาย ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศไร่ชา ที่มีแต่สาวบริสุทธิ์กันบ้างค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่มณฑลฮีนาน มีไร่ชาที่เจ้าของผุดไอเดียเลิศๆโดยคัดเฉพาะสาวบริสุทธิ์คับจีขึ้นไป มาเด็ดใบชาทีละใบด้วยปาก โดยมีความเชื่อว่าพลังของสาวบริสุทธิ์จะส่งผ่านใบชาทำให้ผู้ที่ดื่มชาของไร่นี้มีกำลังวังชาสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ
ฟังแล้วต้องบอกว่าแปลกแหวกแนวจริงๆ แต่ว่าน่าสนใจและทำรายได้ได้จริงๆนะคะ ซึ่งสอนเชื่อว่าคนไทยเราเองเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟไม่แพ้คนจีนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชมเรื่องในวันนี้ไปแล้ว คุณผู้ชมอาจจะได้จุดประกายได้ไอเดียบางอย่าง ไปสร้างแล้วก็ต่อยอดธุรกิจนะคะ ให้สามารถสร้างรายได้อะไรแปลกๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยสู้ๆค่ะ รับ เอ อี ซี ที่จะมาถึงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ขอพักหายใจโฆษณากันสักครู่หนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ มีเรื่องราวที่ผู้หญิงยุคใหม่กำลังสนใจเป็นพิเศษ จะเป็นเรื่องอะไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ ครีมหน้าเรียวรีเฟซ สัมผัสประสบการณ์ใหม่เพื่อใบหน้าแลดูเรียวกระชับได้รูป โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ศูนย์ ลดน้ำหนักดูแลรูปร่าง พร้อมดีท็อกซ์ชาล้างสารพิษ ด้วยอาหารเสริมคณิษฐาฟรุตตามิน โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช
ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์
กลับเข้าสู่ช่วงผู้หญิงเล่าเรื่องนะคะ อย่างที่บอกไว้ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวที่คนในยุคใหม่โดยเฉพาะผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเนี่ยกำลังให้ความสนใจกันเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคอลลาเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องยกให้เป็นดาวเด่นในแวดวงของการดูแลสุขภาพและความงามในยุคนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้รู้จักเรื่องของคอลลาเจนแบบรู้จริงค่ะ จะได้ใช้ประโยชน์จากคอลลาเจนให้ถูกวิธีและเหมาะสมค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะ คอลลาเจนนั้นแท้จริงแล้วคืออะไรและสำคัญแค่ไหนค่ะ
คอลลาเจนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายที่เป็นโครงสร้างหลักของผิวเส้นผม เล็บกระดูกข้อต่อ โดยเฉพาะในผิวหนังชั้นหนังแท้ของเราก็มีคอลลาเจนมากถึง เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำหน้าที่เป็นโครงสร้างยึดโยงเซลล์ทำให้ผิวดูเรียบตึง อีกทั้งในกระดูกคอลลาเจนยังเป็นผู้ช่วยสำคัญ ที่ทำหน้าที่เหมือนตะข่ายคอยยึดให้แคลเซียมเกาะตัวเป็นกระดูกได้ดี รวมทั้งยังช่วยให้ข้อต่อต่างๆทำงานได้ดีไม่ติดติดขัดขัดนี่แหละค่ะ จึงเป็นที่มาของคำว่าคอลลาเจนคือโปรตีนแห่งความงามและสุขภาพค่ะ
ประเด็นต่อมานะคะ การเสื่อมลงของคอลลาเจนนั้นทำให้แก่เร็วจริงหรือ ประเด็นนี้ขอตอบว่าจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะตามธรรมชาติแล้วเนี่ยนะคะ ร่างกายของมนุษย์เราสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนได้เองค่ะ โดยใช้กลุ่มโปรตีนและวิตามินซีจากอาหารมาเป็นตัวช่วยนะคะ แต่เมื่อร่างกายได้รับอาหารสองกลุ่มนี้ไม่เพียงพอ ก็ทำให้กระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนนั้นบกพร่อง ทำให้ร่างกายขาดคอลลาเจนนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่ทำให้คอลลาเจนลดลงนะคะ กูรูด้านสุขภาพเนี่ยนะคะ เขาแนะนำไว้ว่าหลักการที่เราจะต่อสู้กับความร่วงโรยของกระดูกและผิวพรรณจากการขาดคอลลาเจนเนี่ยนะคะ สามารถทำได้ด้วยสองวิธีง่ายๆค่ะ วิธีที่หนึ่งคือวิธีการเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายนะคะ วิธีที่สองคือการชะลอการสลายตัวของคอลลาเจนในร่างกายค่ะ มาดูวิธีแรกนะคะ ในการเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการทานอาหารเหล่านี้ค่ะ สาหร่ายทะเลค่ะ แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ เห็ดทุกชนิดเลยค่ะ หัวบุก ส้มโอ แอปเปิล แก้วมังกร รวมไปถึงปลาทะเลน้ำลึก และเพื่อให้การกินอาหารเพิ่มคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เราควรต้องรับประทานอาหารที่มีวิตามินซีร่วมด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง ส้ม มะม่วง มะละกอสุก เพราะวิตามินซีจะช่วยให้ร่างกายสังเคราะห์คอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มาถึงทางลัดอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่คนในยุคนี้กำลังนิยมและสนใจกันอย่างมากก็คือการรับประทานคอลลาเจนแบบสกัดนะคะ ซึ่งถ้าเราจะรับคอลลาเจนในรูปแบบนี้ให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ก็มีหลักพิจารณาง่ายๆดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราควรเลือกคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ และเป็นคอลลาเจนประเภทคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนชนิดนี้เนี่ยจะมีโมเลกุลเล็กนะคะทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่และรวดเร็วค่ะ ข้อที่สองนะคะ คือควรจะเลือกแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐานสะอาดและปลอดภัยค่ะ ซึ่งถ้านำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ควรจะเลือกประเทศที่มีภูมิอากาศที่ดี มีแหล่งน้ำที่สะอาด ยกตัวอย่างเช่นประเทศแคนาดาค่ะ เพราะประเทศแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ มีกระแสน้ำอุ่นไหลเวียนเสมอ ทำให้เหล่าปลาทะเลน้ำลึกต่างๆ ที่อยู่ภายใต้มหาสมุทรแปซิฟิก อุดมสมบูรณ์ค่ะ เมื่อสกัดคอลลาเจนออกมาจากปลาทะเลแบบนี้นะคะ จะทำให้มีโมเลกุลของคอลลาเจนที่เล็กเหมาะสมกับร่างกายมนุษย์และไม่มีกลิ่นคาวค่ะ ข้อที่สามนะคะ ควรเป็นคอลลาเจนที่ทำงานควบคู่กับสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากผลไม้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้อย่างเต็มที่นะคะ อย่างเช่น ผลเมลอนค่ะ มีงานวิจัยนะคะ พบว่าเมลอนเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีทั่วไปประมาณ สิบ เท่าเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีวิตามินอี มีกลูตาไทโอนจากธรรมชาติร่วมด้วยนะคะ รวมทั้งยังมีสารอาหารที่มีชื่อว่าอัลฟาไลโปอิกค่ะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยนำพาคอลลาเจนเข้าไปสู่ร่างกายพร้อมๆกับปรับสภาพผิวให้แลดูกระจ่างใสสุขภาพดีด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าการเลือกทานคอลลาเจนก็ต้องเลือกและศึกษาใส่ใจแบบถูกวิธีนะคะ ถึงจะได้ผลที่ดีอย่างแท้จริงค่ะ เพราะถ้าเราเลือกคอลลาเจนแบบผิดๆเนี่ยก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้เช่นกัน วันนี้นะคะสอนเลยมีตัวอย่างของสาวเก่งคนหนึ่งเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคนี้ที่สนใจนะคะ แล้วก็ศึกษาเรื่องของคอลลาเจนอย่างจริงจัง จะมาแชร์ประสบการณ์ ซึ่งเชื่อว่าเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สนใจเรื่องนี้กันอยู่จะเป็นยังไง ไปพบกับคุณลีน่ากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลีน่านะคะปัคนัทยศศักดาเจริญค่ะ ลีน่านะคะก็เป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาฮิตทานคอลลาเจนกันลีน่าก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจน ซึ่งลีน่านะคะก็มีโอกาสที่โชคดีมากๆ ได้รู้จักกับคุณดวงดาวจารุจินดานะคะ หรือว่าอาดาวของเรานั่นเองนะคะ ที่ทุกๆคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เรื่องการดูแลสุขภาพความสวยความงามนี่อาดาวเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลย มีแต่คนสนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าอาดาวมีเคล็ดลับยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอาดาวนะคะก็ได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนเนี่ยให้ลีน่าเนี่ยได้มากมายเลย วันนี้นะคะลีน่าก็เลยจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ หนึ่งเลย เราต้องมาหาว่าคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนที่ดีที่เหมาะสมกับร่างกายของเราเนี่ยต้องเป็นคอลลาเจนจากไหนนะคะ ซึ่งคอลลาเจนที่เหมาะสมกับร่างกายของเรานะคะ ก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก และปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ก็ต้องระบุด้วยว่าเป็นปลาทะเลน้ำลึกชนิดอะไรหรือว่ามาจากที่ไหน ซึ่งถ้าสมมุติว่าทานผิดทานถูกไป ไปเจอกับคอลลาเจนที่เป็นกระดูกสัตว์ หรือว่าไปเจอคอลลาเจนที่แบบผสมแป้งแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารก่อตั้งมะเร็งต่างๆ หรือว่าสารต่างๆที่สะสมอยู่ในตับไต และอีกเรื่องนึงนะคะที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือตอนนี้คอลลาเจนเนี่ยมีตามท้องตลาดเนี่ยมีทั้งหมื่นมิลลิกรัมสองหมื่นรวมไปถึงนะคะ เป็นแสนมิลลิกรัมด้วยนีน่าก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีส่งผลอันตรายใดๆไหมอาดาวก็แนะนำมานะคะบอกว่าเนี้ยมันมาจากการวิจัยของทางแพทย์เลยนะคะ ซึ่งร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถดูดซึมคอลลาเจนเนี่ยต่อวันได้เพียงแค่ ห้าพัน มิลลิกรัมเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราทานเยอะเข้าไปนะมันก็จะไปสะสมอยู่ในร่างกายของเราขับออกมาเป็นปัสสาวะก็จริง แต่ว่ามันจะไม่ได้ออกมาเป็นปัสสาวะทั้งหมด แต่ว่ามันจะเป็นกากแล้วก็ตกอยู่ที่ตับแล้วก็ไต เสี่ยงต่อการเป็นโรคเหมือนที่เขาบอกว่าทานอาหารเสริมเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยตับกับไตทำงานหนักด้วย ดังนั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทางการแพทย์ก็แนะนำเลยว่าให้เราทานคอลลาเจนนะคะ ต่อวันเนี่ยเพียงแค่ สี่พัน มิลลิกรัมเท่านั้น ส่วนอีก หนึ่งพัน นะคะ เราก็หาได้จากการที่เราทานอาหารเช้ากลางวันเย็น หรือผลไม้ต่างๆนะคะ เพื่อให้เพียงพอต่อร่างกายของเรา ไม่มีอะไรที่ต้องมาเป็นสารตกค้างอยู่ในร่างกายของเราอีกค่ะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลือกจะทานคอลลาเจนเนี่ยเราต้องดูถึงความปลอดภัยก่อน ว่าการผลิตผ่านมาตรฐาน จี เอ็ม พี ไหม แล้วก็ผ่านมาตรฐาน ออ ย หรือเปล่านะคะ และถ้าสมมุติว่าเราได้รับคอลลาเจนที่ถูกต้องนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะได้มีร่างกายที่สมบูรณ์ ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งกระจ่างสดใสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรวมไปถึงกระดูกต่างๆเนี่ยจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายของเราด้วยค่ะ และถ้าเป็นผู้หญิงยุคใหม่นะคะ ถ้าสมมติที่จะเลือกทานคอลลาเจนเนี่ยก็ควรจะเลือกทานคอลลาเจนที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
ฟังแล้วน่าสนใจมากเลยต้องขอขอบคุณน้องลีน่านะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์ในการเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายแบบถูกวิธีจะได้ได้ผลอย่างแท้จริงค่ะ และปลอดภัยด้วยนะคะ เอาละค่ะสุดท้ายนะคะ เรามีเคล็ดลับในการชะลอความเสื่อมของคอลลาเจนมาฝากจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
วิธีการชะลอการสลายตัวของคอลลาเจนต้องใช้หลายวิธีควบคู่กันไปค่ะ กินให้ครบห้าหมู่ เน้นผักผลไม้ เลี่ยงอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลที่เป็นตัวการของผิวแก่ก่อนวัย ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ เลี่ยงการสัมผัสแสงแดดโดยตรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดี งดหรือลดบุหรี่แอลกอฮอล์ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของคอลลาเจนที่กำลังมาแรงอย่างมากในพศนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์เอาไปปฏิบัติตามกันได้นะคะ เอาละค่ะช่วงหน้านะคะ คุณอุ๋ยมณีรัตน์มีเรื่องราวของการทำความดีมารออยู่พร้อมทั้งการดูแลสุขภาพในอีกรูปแบบหนึ่งมาฝากค่ะ
สนับสนุนโดย ผิวสวยสุขภาพดีกับสแตลี่คอลลาเจนเปปไทด์โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม หก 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 หนึ่ง ถึงสาม
บีสปายไคโรแพคติก บำบัดอาการปวดด้วยทางเลือกใหม่ไม่ใช้ยาไม่ผ่าตัด โทร ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม หก และ ศูนย์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เจ็ด
ช่วงผู้หญิงพาทำดี สนับสนุนการทำดีโดย ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ วันนี้นะคะ ช่วงผู้หญิงพาทำดีก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่วันนี้แขกรับเชิญนะคะ เป็นผู้ชายค่ะ แต่ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์การทำดีแบบง่าย ๆนะคะ ซึ่งผู้นั้นก็คือคุณอุ๊บวิริยะนั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นนักปั้นมือหนึ่งของวงการบันเทิงเมืองไทยเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมาแบ่งปันความดีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ครับการทำความดีอีกอย่างหนึงก็คือการกตัญญูกตเวทีกับผู้มีพระคุณนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราเป็นคนทั่วไปก็สามารถทำได้นะฮะเราควรจะมีสามัญสำนึกกับคนที่มีพระคุณกับเราไม่ลืมตัวไม่ลืมตัวเองแล้วก็ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะถ้าเรามีโอกาสตอบแทนกับคนที่ดีกับเราเคยช่วยเหลือเราได้เราก็ควรจะตอบแทนคนในวงการบันเทิงนะฮะที่เห็นมาหลายคนแล้วนะคนที่มีความกตัญญูนะฮะกับคนที่เคยช่วยเหลือเราหรือมีบุญคุณกับเราทุกคนก็จะได้ดีประสบความสำเร็จกับชีวิตในการแสดงนะครับตรงนี้
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่อุ๊บนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์การทำความดีแบบง่าย ๆนะคะแหมการทำความดีนะคะทำให้พี่อุ๊บนี่นะคะ อยู่เป็นแบบยั่งยืนในวงการบันเทิงนี่เองนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของน้องๆทุกคนด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ช่วง Good Health
ค่ะมาถึงช่วง Good Health นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการกินอาหารอย่างมืออาชีพนะคะ มืออาชีพยังไงนั่นแหละคะ ก็เป็นมืออาชีพที่กินให้ได้สุขภาพไงล่ะคะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ คนยุคนี้เอาเร็วเข้าว่าค่ะ บางทีทำให้เราละเลยในการเลือกคัดสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะทำให้เราแบบมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยกันง่ายมากขึ้น ดังนั้นนะคะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะ การกินอาหารอย่าง มืออาชีพเพื่อให้ได้สุขภาพเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์สง่าดามาพงศ์พูดพร้อมๆกันเลยค่ะ
คืออย่างนี้ชีวิตของคนปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีเวลาดูแลตนเองเอาแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานไม่สนใจที่จะกินอะไรให้มันถูกหลักแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายในที่สุดโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาเราอยากจะเชิญชวนให้คนทำงานหรือคนในปัจจุบันนี้เนี่ยหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองโดยการกินให้ถูกหลักโภชนาการกินแบบมืออาชีพนั้นหมายความว่าในแต่ละมื้อเราจะต้องกินให้ครบห้าหมู่ครบห้าหมู่ไม่เห็นยากอะไรเลยก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามกล้วยหนึ่งลูกนมหนึ่งกล่องครบละเพราะเราได้คาร์โบไฮเดรตจากเส้นก๋วยเตี๋ยวเราได้โปรตีนจากลูกชิ้นเราได้ผักจากถั่วงอกเราได้น้ำมันจากกระเทียมเจียวก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามสี่หมู่แล้วไปกินผลไม้ก็ครบห้าหมู่อันที่หนึ่งครบห้าหมู่อันที่สองถ้าไปเจออาหารที่มันจัดหวานจัดและเค็มจัดพยายามหลีกเลี่ยงนะฮะ และหลีกเลี่ยงอาหารพวกทอดทอดผัดผัดอย่าไปกินเยอะพวกนั้นจะทำให้เราอ้วนแล้วที่ตามมาก็คือเราจะต้องไปกินผักและผลไม้ให้มากขึ้นผักและผลไม้กินได้ในทุกฤดูกาลกินได้ในทุกเมนูและที่สำคัญที่สุดถ้าจะทำให้เรากินผลไม้ได้เยอะนั้นเราต้องมั่นใจว่าอาหารว่างอาหารระหว่างมื้อเราต้องหันมากินผลไม้แทนขนมเค้กแทนขนมหวานแล้วสุขภาพเราจะดี และอาหารอย่างเดียวไม่พอที่ทำให้เรามีสุขภาพดีได้ผมแนะนำว่าเราต้องเจียดเวลาดูแลสุขภาพตัวเองโดยการหันมาใส่ใจออกกำลังกายการออกกำลังกายนั้นเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆระหว่างคุณออกกำลังกายนั้นทำให้ออกซิเจนเข้าสู่เซลล์และทำให้เซลล์มีชีวิตชีวาทำให้คุณแก่ช้าและมีภูมิต้านทานโรค คุณจะมาอ้างว่าคุณไม่มีเวลาถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญคุณต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองอย่างน้อยที่สุดเดิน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 ติดต่อกันครึ่งชั่วโมงทุกวันผมมั่นใจว่าสุขภาพคุณจะดีสุดท้ายเราต้องควบคุมอารมณ์เราให้ได้ถ้ารู้ตัวว่าเองตัวตัวเองเครียดนั้นสลัดความเครียดออกจากตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ดูหนังฟังเพลงอ่านหนังสือว่ายน้ำเล่นกีฬาความเครียดจะออกไป สามอนี้ทำให้สุขภาพเราดีอาหารออกกำลังกายและอารมณ์พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอสุขภาพคุณดีแน่ครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะคะ เห็นไหมคะว่าการกินอาหารอย่างมืออาชีพเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ได้ฟังข้อมูลแล้วก็นำไปปฏิบัติตามกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองและของคนที่คุณรักค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเวลาของอุ๋ยหมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณลูกศรต่อกันเลยค่ะ ส่วนตัวอุ๋ยเองต้องลาคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ เค วาย เค อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา เอส เอส และคณิษฐา เอส Gold สูตรกลูตาไทโอนและถั่วขาว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สาม สาม
ชาขาวผสมสมุนไพรตราไวท์เนเจอร์ คัดสรรคุณประโยชน์ให้ตรงใจคุณ โทร ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สี่ สาม หก ศูนย์ ศูนย์
แหมวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สง่าและคุณอุ๋ยนะคะ หาเรื่องราวให้คนไทยกินดีอยู่ดีมาฝากกัน คุณผู้ชมลองไปปฏิบัติตามกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะ สอนและผู้หญิง ดอทคอม ต้องลาไปก่อน สุดท้ายขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ ชาขาวผสมสมุนไพรไวท์เนเจอร์ เครื่องทำน้ำดื่มอัลคาไลน์ เค วาย เค ค่ะ แม่พลอย ครีมหน้าเรียว reface ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคณิษฐา ฟรุตตามิน บีสปายไคโลแพรคติกนะคะ น้ำดื่มตราสิงห์และผลิตภัณฑ์ถั่วงาตราข้าวทอง อย่าลืมกลับมาเจอกันอังคารหน้าบ่ายสองโมงตรงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
Único que puedo es repetir.